คะความพร้อมตอนนี้เรียกว่าโค้งสุดท้ายหรือยังคะ
โอ้แน่นอนครับ <laughs> โค้งสุดท้ายแล้วเราก็เหลือเวลาอีกเอ่อไม่กี่วันนะครับเอ่ออันนี้ก็นับไปเลยก็ประมาณไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ประมาณ เจ็ด วันรวมทั้งเอ่อการเตรียมเรื่องของ Friendly Match ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ นักกีฬาทุกคนก็มีสภาพจิตใจที่ดีนะครับ มีความมั่นคง แล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดในใน World Championship ตามเป้าหมายที่ที่เราเอ่อวางเอาไว้นะครับ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับ การเตรียมตัวของเราตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้มันก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา ก็ก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ การพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของคุณภาพร่างกาย มันเริ่มดีขึ้น ตอนนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีนะตอนนี้นะครับ คือไม่มีใครบาดเจ็บละนะการอาการบาดเจ็บที่เราได้ ฟื้นฟูเราได้พยายามทำต่อเนื่องกันมาตลอดระยะเวลา สอง เดือนกว่าเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเทคนิคนะครับ พอมีผู้เล่นที่มีความสมบูรณ์ มีความความพร้อมทางด้านร่างกายดีขึ้นเนี่ยคุณภาพเทคนิคมันก็จะดีตามมานะครับ คุณภาพแท็กติกในเรื่องของการเล่นระบบเป็นทีมมันก็จะดีตามมา ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราก็จะโฟกัสในรายละเอียดของรายละเอียดย่อยๆของ คุณภาพในการเล่นความเข้มข้นในการเล่น เช่นในเรื่องของการเสิร์ฟตอนนี้เราก็คงจะต้องโฟกัสการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟเนี่ยให้ดีมากผมเมื่อเช้าเราก็ซ้อมกันร่วมสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ระบบของการสกัดกั้นการรับตบอะไรเงี้ยการลุกกลับเพราะว่าทีมคู่แข่งขันที่เราเตรียมตัวมาเนี่ยครับ ทั้งอียิปต์ก็ดีสวีเดนก็ดีแล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็ดีเนี่ยเราก็ได้ศึกษาคู่ต่อสู้ว่าเขามีจุดอ่อนมีจุดแข็งตรงไหนบ้างแล้วเราจะรับมือกับเขายังไงเราจะเล่นยังไงให้ให้ชนะนะครับทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็ทำงานร่วมกันนะครับในในส่วนของการศึกษาสถิตินะครับตอนนี้เราก็มีสถิติการเล่นแมตช์ที่ผ่านมาในการแข่งขัน วี เอ็น แอล แล้วก็แมตช์ล่าสุดที่เขาเอ่อเล่นที่ที่เกาหลีนะตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้ศึกษากันนะครับแล้วก็ต้องมาปรับซ้อมนี่การซ้อมก็มีอยู่สอง สองระบบระบบที่หนึ่งก็คือเราจะซ้อมทีมของเราเองนะให้มีคุณภาพที่ดีนะครับก็ระบบที่สองก็เราก็จะฝึกซ้อมโดยมีทีมชายมาเป็นผู้ฝึกซ้อมให้เรานะครับ ในระหว่างนี้ในช่วงการเตรียมตัว เจ็ดแปด วันเนี่ยครับเราก็จะมี friendly match ด้วยตอนนี้สมาคมเองกับสมาคมเรานะครับกับสมาคมจีน ก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าทีมจีนจะเดินทางมาซ้อมกับเราก่อนล่วงหน้าสามวัน นะครับซึ่งวันที่สิบแปดเนี่ยก็ก็จะฝึกซ้อมสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย ทีมจีนก็จะมาฝึกซ้อมนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้า จะลง friendly match กันเดี๋ยวคงวันที่วันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเดี๋ยวก็คงเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมตัวทั้งหมดนะครับ ใน ในช่วงนี้เรากำลังจะเข้าดาวในเรื่องของการทำสถิตินะครับวันนี้เราก็ศึกษา เนเธอร์แลนด์ว่าเล่นยังไงเราจะจะฝึกซ้อมเตรียมเล่นกับเนเธอร์แลนด์วันพรุ่งนี้เราก็จะเตรียมเล่นกับ สวีเดนนะครับแล้ววันถัดไปก็จะเป็นอียิปต์แล้วก็จะย้อนกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแผนการเตรียมตัวนะครับ
หนักใจกับการคัดสรรผู้เล่นไหมคะ เราต้องตัดให้เหลือ สิบสี่ คนใช่ไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้มันมัน delete ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้เหลือเหลืออยู่สิบแปดนะครับผมขอขอเวลานิดนึงก็ในช่วงเวลาซ้อม สามสี่ วัน สี่ห้า วันเนี่ยครับก็เป็นช่วงที่เราจะดู performance ทั้งหมดแล้วก็จะตัดสินใจร่วมกันกับทีม staff coach นะครับแล้วก็คงจะไปดูเรื่องของ game test friendly match กับทีมจีนอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะตัดสินใจกันประมาณน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับเราเราจะส่งรายชื่อได้ สิบสี่ คนนะครับ
โค้ชอ๊อดคะตอนนี้ในโซเชียลมีรูปอ่าโค้ชด่วนมาช่วยในการฝึกซ้อมด้วยเขาได้ช่วย
โอ้ด่วนนี้มาฝึกซ้อมมาช่วยแต่ก็ไม่ได้บอกใครเขามาเดือนกว่าแล้วมาซ้อมตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาซ้อมด้วยกันผมก็ได้ได้คุยทาบทามนะอาจารย์ยะก็มาช่วยครับแต่ว่าหลายครั้งหลายท่านอาจจะไม่ทราบอาจจะไม่เห็นนะครับเออเราก็มาซ้อมด้วยกันนะทุกทุกคนก็ตอนนี้หลายคนก็มาช่วยกันในทีมสตาฟทั้งเก่าๆทั้งใหม่ๆก็ทุกคนก็อยากเห็นทีมดีขึ้นนะครับอยากเห็นทีมมีความพร้อมที่ดีที่สุดนะครับอาจารย์ด่วนก็มาช่วยในในในสิ่งที่ผม request ไปนะครับอาจารย์ยะก็เช่นเดียวกันเมื่อวานก่อนเมื่อวานก็มาสลับกันมานะครับ
อาจารย์ขออนุญาตขออนุญาตถามจากกรณีที่นักกีฬาเวียดนามยูสิบเอ็ดโดนแบนจากกรณีที่นักกีฬายูสิบเอ็ดเวียดนามโดนแบนในมุมมองของอาจารย์มองว่ายังไง
ครับ ก็อันนี้มันเป็นเรื่องของระเบียบนะครับของ เอฟ ไอ บี บี นะครับแล้ว เอฟ ไอ บี บี เขาว่ายังไงนะเรื่องของระเบียบก็มันเป็นมันเป็นสิทธิของทีมคู่แข่งขันว่าทีมคู่แข่งขันแต่ละทีมเนี่ยเขามี request อะไรบ้างแล้วก็ เอฟ ไอ บี บี มีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มีการตรวจยังไงก็เป็นเรื่องของระบบซึ่งมันก็ เคยมีเรื่องพวกนี้มาเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเราก็แข่งขันกับนักกีฬาบางคนที่เป็นเพศชายมานะครับซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปตามระเบียบนะครับระเบียบของทาง เอฟ ไอ บี บี ว่ายังไง เอ บี ซี ว่ายังไงทางซาว่าว่ายังไงก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับก็หวังว่า นักกีฬา ทุกคนหรือนักกีฬาทุกทีมเนี่ย ก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็พยายามที่จะเล่นกีฬาด้วย ความโปร่งใสแล้วก็มีสปิริตของการแข่งขันอย่างเต็มที่นะครับผมก็หวังว่า แนวทางของ ท่านสมพรนะครับท่านท่านเป็นประธานของซาว่าของ Southeast Asia ท่านก็อยากจะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยให้ได้ในทุกมิติทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงนะครับซึ่งในการแข่งขัน ของซาว่าเองมันก็จะไปพัฒนาไปสู่ในระดับเอเชียแล้วก็พัฒนาไปสู่ในระดับ World Class ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็ มีการเตรียมทีมที่ดีนะครับรวมทั้งนักกีฬาด้วยนะครับอันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องของแต่ละประเทศว่าจะทำยังไงดำเนินการยังไงส่วนถ้ามันมีเรื่องของการร้องเรียนก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบนะครับฝ่ายแพทย์คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะต้องรับผิดชอบคือฝ่ายแพทย์นะของทาง เอ วี ซี ด้วยของทาง เอฟ ไอ วี บี ด้วยฝ่าย legal ฝ่ายกฎหมายแล้วก็ระเบียบข้อบังคับก็เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาไปนะสุดท้ายเขาก็ต้องมาชี้แจงตอบกับ สังคมตอบกับแฟนๆกีฬาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะต้องดำเนินการยังไงมันมีระเบียบมีขั้นตอนของเขาอยู่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำงานนะครับ